นายชายนครชัย อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กล่าวระหว่างเป็นประธานเปิดโครงการ Thai dishcovery season 2 New Thai Dessert for New Gen ว่า โครงการนี้ได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สายการบินไทยสมายล์ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล และบริษัท แบล็คไทยเซอร์วิส จำกัด ซึ่งจัดขึ้นอีกครั้งจากความสำเร็จอย่างล้นหลามเพื่อกระตุ้นกระแส soft power และความนิยมขนมไทย ผ่านการสร้างสรรค์เมนูกว่า 50 เมนูจาก 30 ร้านขนมไทยที่มีชื่อเสียง ปรับสูตรขนมหวานเข้ากับยุคสมัยใส่ใจผู้รักสุขภาพด้วยรสชาติที่หวานน้อย และใช้วัตถุดิบชั้นดีเพื่ออนุรักษ์ขนมไทย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าพร้อมส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่สร้าง soft power ผ่านการโพสต์ หรือแชร์ภาพ ให้วัฒนธรรมด้านอาหารและขนมมีชื่อเสียงยิ่งขึ้น อีกทั้งประยุกต์วัฒนธรรมขนมไทยให้อยู่คู่กับสังคมไทยอย่างยั่งยืน
คิดว่าทำยังไงเราจะดึง เพราะว่าวัฒนธรรมต้องมีการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะมันเข้ากับยุคสมัย เราก็คิดว่าถ้าเราต้องทำอาหารไทยให้เข้ากับ new gen นี้ ซึ่งของหวานไทยเนี่ยก็มีเยอะแยะมากเลย คิดว่าขนมเนี่ยมันสามารถสื่อง่ายกว่าอาหารจานหลัก เพราะว่าคนว่างก็สามารถหยิบมาทานได้เลย ถ้าเกิดเราปรับให้เข้ากับวัยรุ่นเนี่ย การที่เราจัดอาหารให้ตอบโจทย์เขา มันก็สามารถดึงดูดให้เขามาลิ้มรสอาหารไทย แล้วเขาก็จะสัมผัสเนื้อแท้ของอาหารไทยว่าขนมไทยเดิมเนี่ยมันมีรสชาติยังไง ไม่ใช่ว่าเขาจะไปติดพวกเค้กหรืออะไร เราก็มีความอร่อยไม่ด้อยกว่าเขาแต่เพียงแต่ว่าเราทำยังไงจะดึงเขาเข้ามาหาเราได้
สำหรับงานในวันนี้ได้เชิญผู้ประกอบการร้านขายขนมหวาน 20 ร้าน พร้อมเปิดตัวผลงานสุดสร้างสรรค์กว่า 35 เมนู ที่มีสีสันและรสชาติที่น่าลิ้มลอง ทั้งทาร์ตข้าวเหนียวมะม่วงใบเตย มูสกะทิสด อาลัวทะเลทิพย์ เกสรลำเจียก และอื่นๆ นอกจากการส่งเสริมเอกลักษณ์ขนมไทยยังมีกิจกรรมสอนทำขนมไทยจากพ่อครัวร้านขนม เพื่อเป็นการขับเคลื่อน soft power ไทย ให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงความเป็นไทย และเรียนรู้การทำขนมไทยได้มากขึ้นกนิษฐานาชมรายงานค่ะ